สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงเลิกกันนะของเฟย์ฟางแก้วค่ะ ก็ลองมาฟังกันดูนะคะ ก็เป็นเทปแรกที่อาจได้ฟัง
ฉันรักเธอมากนะ เธอน่าจะรู้ดี นับจนนาทีนี้ ไม่รักใครได้เหมือนเธอตามสุดท้ายยิ่งรักกันก็ยิ่งเหงา ใกล้ชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกล เราต่างความคิดต่างความฝันกันอย่างนั้นเราจะขอฝืนขอเพื่ออะไร ห้ามเลิกกันนะเธอ ก่อนมันจะสายไป ห้ามเลิกกันนะเธอ ก็เราไม่เข้าใจ เมื่อฉันยังรักเธอ และเธอก็รักฉัน ถ้ามันยังรักกัน เลิกกันหันนะเธอ ตอนที่เธอเป็นเพื่อนฉัน เราคุยกันได้เปิดใจ ตอนนี้เธอรู้สึกไหม ทำไมมันไม่เหมือนเดิมก็เหมือนยิ่งรักกันก็ยิ่งเหงา ใกล้ชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกล เราจะขอฝืนขอเพื่ออะไร ห้ามเลิกกันนะเธอ ก่อนมันจะสายไป ห้ามเลิกกันนะเธอ ก็เราไม่เข้าใจ เมื่อฉันยังรักเธอ และเธอก็รักฉัน ถ้ามันยังรักกัน เลิกกันหันนะเธอ
ขอบคุณด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ฟัง ก็เป็นเทปแรกที่อัดด้วยก็ อาจจะไม่พอเท่าไหร่ แต่เทปหน้าสู้ตายค่ะ